สวัสดีครับท่านผู้ชมครับพบกับช่อง Krunoy สี่สองแปดเก้า Channel อีกเช่นเคยครับ กับความสุขปลูกได้ by เอ็ม วี ครับผมวันนี้มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับ เป็นสัปดาห์ที่ สิบเอ็ด นะครับที่เรา ได้มีการฟื้นฟูทุเรียนนะครับ หมอนทองหลังบ้านครับผม มาชมใบกันครับผม หลังจากที่เราให้ปุ๋ยนะครับ ทั้งธาตุอาหารหลักอาหารรองนะครับ รวมถึงการ ปรับปรุงสภาพดินนะครับ ให้มีความพร้อมในการเจริญเติบโตนะครับของต้นทุเรียนนะครับ ผลปรากฏว่าตอนนี้ ใบของทุเรียนนะครับ มีการให้ยอดนะครับ แตกยอดมาเป็นชุดที่ สามแล้วนะครับ ชุดที่สาม ใบนะครับที่ นะ แตกมาใหม่นะครับ ก็เป็นใบที่ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์นะครับ รวมถึงมี ยอดนะครับ ผมยอดแล้วก็ใบที่เป็น เป็นกิ่งก้านนะครับแขนงนะครับ สำหรับเพื่อนๆนะครับที่ประสบปัญหานะครับ ทุเรียนใบไหม้นะครับ ใบเป็นจุด รวมถึงปัญหาเชื้อรานะครับ ผมเองก็ได้ทำคลิป การแก้ปัญหานะครับ เกี่ยวกับใบไหม้นะครับ รวมถึงการ ปรับปรุงนะครับ ในส่วนของดินนะครับผม เนื่องจากก่อนหน้านี้นะครับ ดินของ ทุเรียนนะครับ สภาพดินจะมีความเป็นกรดนะครับ ค่อนข้างสูงนะครับ ผมก็ได้แก้ปัญหานะครับ โดยการใช้ปูนขาว หรือโดโลไมต์นะครับ เป็นสารปรับปรุงสภาพดินนะครับ ทำให้ดินมีความเป็นกลางเพิ่มมากขึ้นนะครับ ก็คือมีความเป็นกรดอ่อนๆนะครับ สังเกตได้จาก ที่เราได้ให้ปุ๋ยนะครับผม ปุ๋ยที่ผมให้เนี่ยจะมีทั้งปุ๋ยทางดินนะครับ ทางใบ ส่วนทางใบนี่จะให้เป็น ธาตุทั้งอาหารหลักอาหารรองนะครับ อาหารเสริม อาหารหลักก็จะเป็น เอ็น พี เค นะครับของ NutriPlant เอ็น พี เค นะครับ ส่วนธาตุอาหารเสริมนะครับ แล้วก็อาหารรองนะครับ ทั้งหมด สิบหก ธาตุอาหารด้วยกันนะครับ ก็จะฉีดพ่นทางใบนะครับ จะเป็น ของ NutriPlant นะครับ ทั้งหมดเลยนะครับผม เดี๋ยวจะ พาท่านผู้ชมนะครับ มาชม ใบนะครับ แล้วก็กิ่งแขนงกันนะครับ อันนี้เป็นเป็นกิ่งแขนงนะครับ กิ่งแขนงที่ ที่แตกออกมานะครับ ในช่วงที่มีการปรับ นะครับ ในส่วนของทุเรียนนะครับ ก็ ถือว่าเป็นที่น่าพอใจนะครับผม ตอนนี้ก็เป็นสัปดาห์ที่ สิบเอ็ด แล้วนะครับ ที่เราทำการปรับนะครับ ในส่วนของ ทุเรียนนะครับที่มีปัญหานะครับในเรื่องของใบไหม้นะครับรากหยุดการเจริญเติบโตนะครับผมก็แก้ปัญหาโดยใช้ ปุ๋ยซอยพลัดนะครับผมปุ๋ยซอยพลัด บวกกับสาร ปรับปรุง นะครับ สภาพดินก็คือแอปซ่าแปดสิบนะครับ ใช้ทุกๆสัปดาห์เลยนะครับฉีดพ่นทางดินครับผม ก็ทำให้ดิน มีความร่วนซุยนะครับ มีความร่วนซุยเวลาที่เราหว่านปุ๋ย นะครับต่างๆทุเรียนก็สามารถที่จะนำปุ๋ยนะครับไป ใช้ในการ เจริญเติบโตได้นะครับผม อันนี้ก็คือใบนะครับผมใบแล้วก็กิ่งของ ทุเรียนนะครับ อันนี้ก็เป็นร่องรอยนะครับของใบที่มีอาการไหม้นะครับผมก่อนที่จะมีการ ปรับปรุงนะครับ ตอนนี้ก็เป็นยอดนะครับผมเป็นยอดแล้วก็ใบ หลังจากที่มีการปรับปรุงตอนนี้ก็เป็นสัปดาห์ที่สิบเอ็ดนะครับ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณนะครับเพื่อนๆนะครับ เอฟ ซี นะครับผู้ติดตามทุกท่านนะครับที่ เข้ามากดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับกับทางช่องนะครับ ก็ต้องขอขอบคุณนะครับเป็นอย่างสูงนะครับ ผมจะ ถ่ายนะครับในส่วนของ คือตอนนี้นะครับคืออยากจะบอกว่ารู้สึกว้าวมากนะครับเพราะว่าทุเรียนก่อนหน้านี้ต้นโทรมมากๆนะครับผม ทั้งใบทั้งกิ่งคือทุกอย่างโทรมหมดเลยนะครับอันนี้เป็นทุเรียนอายุเจ็ดปีนะครับ อ่าบางส่วนก็มียอดนะครับผมมียอดแล้วก็มี มีอ่าดอกนะครับผม ดอกผมจะซูมให้ดูนะครับ อยู่บริเวณปลายนะครับของลำต้น ตอนนี้ยังไม่ถึงช่วงที่จะมีการ แตกยอดแล้วนะครับอขออภัยครับแตกดอก มีการแทงแทงดอก แต่ก็ บ่งบอกถึงว่าน้องทุเรียนนะครับหมอนทอง มีความพร้อมแล้วนะครับใกล้ที่จะมีความพร้อมในการแทง แทงดอก นะครับแทงดอก วันนี้ก็จะทำการ ใส่ปุ๋ยนะครับสูตรแปด ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ครับเพื่อที่จะกระตุ้นนะครับการ ออกดอกติดผลนะครับผม จะใส่ปุ๋ยทางดินนะครับตามด้วยฉีดพ่นทางใบนะครับรวมถึงการ ฉีดสาร ป้องกันเชื้อรานะครับเป็นสารไตรโคเดอร์มาด้วยนะครับผมทั้งทางใบนะครับแล้วก็ทางดิน ครับ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้เนาะก็นำ ผลนะครับจากการฉีดพ่น ปุ๋ยทางใบนะครับผม แล้วก็ปรับปรุงนะครับสภาพ ดินนะครับ ให้มีความเหมาะสมในการเจริญเติบโตนะครับของต้นทุเรียนนะครับ สำหรับ Product ผลิตภัณฑ์นะครับที่เราใช้นะครับจะเป็นเน้นเลยนะครับจะเป็นปุ๋ยนิวทริแพลนจากแอมเวย์นะครับทั้งหมดเลยนะครับ ก็จะเป็น ปุ๋ยนะครับที่มีประโยชน์นะครับ มีความปลอดภัยต่อพืชนะครับ นะมีความปลอดภัยต่อดินนะครับไม่ทำลายสิ่งแวดล้อมนะครับมีประสิทธิภาพสูงนะครับ มีประสิทธิภาพสูงจะสังเกตได้ว่าตอนนี้คือสัปดาห์ที่สิบเอ็ดนะครับทุเรียนก็ มีการฟื้นฟูนะครับเกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ เกือบจะ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ นะทั้งใบยอดนะครับลำต้นนะครับ ทุกจุดเลยนะครับ นะ ก็เป็นผลที่น่าพอใจครับเป็นผลที่น่าพอใจมาก ปีนี้ ก็จะลองไว้ ไว้ลูกนะครับไว้ผลดูนะครับ มาดูกันว่าจะติดกี่ผลนะครับกี่ลูกกัน ใบสวยงามมากนะครับ มี ประโยชน์เนาะประหยัด ประหยัดด้วยนะครับเพราะว่าปุ๋ยนิวทริแพลนเนี่ย เราไม่ได้ใช้ในปริมาณที่เยอะนะครับ หนึ่งลิตร หนึ่งพัน ซีซีเนี่ยสามารถที่จะใช้ฉีดพ่นนะครับโดยเฉพาะ สวน นะครับ เกษตรที่ เนื้อที่นะครับไม่เกิน ห้าถึงสิบ ไร่เนี่ยใช้ได้เป็นเกือบเป็นปีเลยนะครับผมกว่าจะหมดนะครับ มีประสิทธิภาพสูงปลอดภัยนะครับประหยัด นะครับ แล้วก็ มีประโยชน์นะครับต่อเกษตรกรนะครับจะเป็นการลดต้นทุนนะครับผมเพิ่มผลกำไรนะครับให้กับเกษตรกรนะครับ ที่ ปลูกพืชนะครับต่างๆอันนี้ผมก็ได้ทำ เป็นคลิปตัวอย่างนะครับ ให้กับกลุ่มผู้สนใจนะครับที่จะเข้ามาศึกษาเรียนรู้นะครับ แล้วก็แลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับในการปลูกทุเรียนนะครับ โอเคครับท้ายนี้ก็ต้องขอขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับกับทางช่อง Krunoy สี่สองแปดเก้า Channel ครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับผมสวัสดีครับ